นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องรา
การมีเซ็กบ่อยครั้งเนี่ยค่ะ จะทำให้เราอายุยืนแล้วก็ทำให้ดูอ่อนวัยได้เนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
ว
บอกว่าเป็นคนชอบดูผู้หญิงสวมใส่ชุดว่ายน้ำวันพีชดูแล้วทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นมา ยิ่งผู้หญิงที่สวมใส่เครื่องแบบนักเรียนของสถาบันต่างๆนะคะ ชอบโดยเฉพาะต้องใส่กระโปรงนักเรียนสีน้ำเงินกรมท่าแบบที่เป็นผ้ามันด้วย
อันนั้นถ้าสมมติว่าอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะของพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศชนิดหนึ่งก็คือ
Pedophile สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพรพิมลและกับผมสุทธิพงษ์เช่นเคยนะครับในรายการชูรักชูรสครับ
ค่ะ รายการที่จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจศิลปะการใช้ชีวิตคู่นะคะ แล้วก็รสนิยมทางเพศกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญของเรากันค่ะ
โอ้ เอ๊ะคุณหมอต้อพูดถึงรสนิยมทางเพศคุณหมอพูดถึงว่าพวกชอบดูชอบดมชอบชมอะไรแปลกๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่ขออุบไว้ก่อนนะคะ
อ๋อฮะ
เพราะว่าสัปดาห์นี้เรามีคุณหมอจิตแพทย์นะคะคุณหมอแดน
ครับ
คุณหมอกัมปนาทนั่นเองค่ะ จะมาไขข้อข้องใจของรสนิยมทางเพศทุกประเภทที่เรามีกันค่ะ
โอ้ นะฮะเป็นข้อข้องใจของผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่เด็กๆเขาก็มีข้อข้องใจเหมือนกันนะครับเราจะไปฟังข้อข้องใจของเด็กๆในช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับคุณหมอพันธ์ศักดิ์ไปดูกันเลยครับ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมี มีคนโน้นคนนี้
สวัสดีครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กก็มาพบคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรานำคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนหอพระครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ น้องคนไหนจะถามก่อนเป็นคนแรกดีครับ
ทำไมผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองต่อสองผู้ชายจึงเกิดอารมณ์มากกว่าผู้หญิง แล้วเราจะมีวิธีการหยุดความต้องการจากการเล้าโลมของเพศชายอย่างไรคะ
เดี๋ยวผมถามความเห็นส่วนตัวก่อน ว่าถ้าเกิดตัวเองเกิดสถานการณ์นั้นจะทำยังไง
โอ้ยไม่รู้
และคิดว่าจะเกิดสถานการณ์นั้นกับเราไหม
น่าจะเกิดบ้าง
นั่นน่ะสิแล้วไม่ถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วเราจะทำยังไงดีเพราะนั้นการเตรียมตัวคือถามคุณหมอถูกต้องไหมครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับการศึกษาวิจัยพบว่ามี3ปัจจัยซึ่งจะทำให้ผู้หญิงนะครับยอมมีความสัมพันธ์กับผู้ชาย 1. เรารักกัน 2. เราพร้อมแล้วที่จะเป็นของกันและกัน 3. บรรยากาศมันเป็นใจ เพราะฉะนั้นจึงต้องบอกน้องๆผู้หญิงนะครับว่าผู้ชายทุกคนนะครับเขามีความคิดอยู่ในสมองว่าถ้าคุณไปอยู่กัน2ต่อ2กับเขาแปลว่าคุณยอมเขาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะประเร้าประโลมหรือปลุกปั้มคุณหรืออะไรต่างๆให้คุณยอมเขาครับและผู้หญิงเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงอันตรายอันนี้เลยเพราะคิดว่าเขารักเราอะไรต่างๆนั้นถ้าเกิดอยู่ด้วยกันเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ปูไต่จับมือนิดนึงจับแขนหน่อยหอมแก้มนิดนึงตรงนี้หน่อยในที่สุดก็เรียบร้อย นั้นหลักการอันดับที่หนึ่งก็คืออย่าอยู่สองต่อสองกับผู้ชายเด็ดขาดยกเว้นว่าตั้งใจว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมแบบนั้นกัน นะครับเพราะว่าพวกเขาทำคุณแน่ถ้าคุณเปิดโอกาสเขาก็พยายามจะทำครับไม่รักไม่เตือนจริงไหมครับ โอเคครับคนต่อไปครับ
การที่ผู้หญิงกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ โดยที่สวมใส่ถุงยางอนามัยหรือไม่สวมใส่ก็ตามเนี่ยนะคะ เราไม่รู้ว่าอวัยวะเพศนั้นจะสะอาดหรือไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไหมคะ แล้วก็จะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขยังไงคะ
จะต้องรู้นะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าชายชาย ชายหญิงหญิงหญิง มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งนั้นไม่ว่ามากหรือน้อย คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณเป็นคนแรกของกันและกันหรือคนสุดท้ายของกันและกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าคุณไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะโดนผู้หญิงรุ่นพี่กินเด็กมาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ว่าการจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งถ้ายังไม่ได้ไปตรวจก่อนแต่งงานนะ ตรวจก่อนที่จะมีเซ็กส์กันนั่นแหละถ้ายังไม่ได้ตรวจไม่มีใครปลอดภัยครับในยุคนี้ถ้าจะมีกิจกรรมเรื่องนั้นผู้ชายต้องสวมถุงยางอนามัยครับและต้องสวมก่อนมีกิจกรรมไม่ใช่มีกิจกรรมก็เรียบร้อยแล้วใกล้ๆเขาจะหลังค่อยสวมตอนนั้นน้องๆครับผมไม่อยากจะขู่พวกน้องๆเพราะเรื่องขู่ไม่มีความหมายแต่การประชุมล่าสุดซึ่งประชุมมาเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สูตินรีแพทย์ทั่วโลกมาประชุมกันเพื่อที่จะลดอัตราการตายของผู้หญิงครับอัตราการตายอันดับหนึ่งผู้หญิงทั่วโลกขณะนี้ก็คือมะเร็งปากมดลูกครับ และเราพบว่าในประเทศไทยเรานั้น เราพบมะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งผู้หญิงทั้งหมดในขณะที่ผู้หญิงทั่วโลกนั้นมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งอันดับสองครับ ถ้าจะอธิบายว่าทำไมคำตอบก็คือว่าคนไทยใช้ถุงยางอนามัยน้อยมาก และถ้ายังไม่ใช้ต่อไปมะเร็งปากมดลูกจะฆ่าชีวิตผู้หญิงเราไปอีกมากเพราะว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วถ้าคุณไม่ไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีนะครับโอกาสจะเจอมะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกซึ่งรักษาได้จะน้อยลง ครับคนต่อไปครับ
จะถามว่าเมื่อเราเจอคนที่เราชอบแล้วทำไมหัวใจเราถึงเต้นเร็วกว่าปกติ แล้วทำไมถึงมีอาการหน้าแดงคะเกิดจากอะไรคะ
ขอบคุณครับ เวลาเราตื่นเต้นเรื่องอื่นใกล้ๆจะสอบใจสั่นไหมครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่เราสอบได้คะแนนไม่ดีเดินกลับบ้านใจสั่นไหมครับ เหมือนกันครับเวลาคนเราตื่นเต้นเวลาคนเราตกใจเวลาคนเรากลัวเวลาคนเราประหม่าทุกอย่างมันออกมาหมดนะครับและสิ่งที่เห็นมากที่สุดก็คือวัยรุ่นก็คือเราไปเจอใครที่ชอบหน้าแดงเนี่ยแก้มแดงตาแป๋วเนี่ยมือสั่นกึกๆเลย ก็เป็นอาการธรรมดาครับไม่ต้องตกใจนะครับแต่ก่อนที่จะไปเจอเขาจริงๆหยุดสั่นสักกระเดี๋ยวแล้วค่อยเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตัวปะกึ่งไป นะครับ คนต่อไปครับ
การมีเซ็กบ่อยครั้งเนี่ยค่ะจะทำให้เราอายุยืนแล้วก็ทำให้ดูอ่อนวัยได้เนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
ความจริงแล้วอยากจะบอกน้องๆงี้ครับว่า เซ็กส์เนี่ย หรือที่การมีความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงเนี่ยนะครับที่ลึกซึ้งอันนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะมีคุณก็ได้มันอาจจะมีโทษก็ได้มันขึ้นอยู่ว่าถูกคนถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรามีคู่ครองนะครับเรามีคนซึ่งเราแต่งงานกันเป็นกิจลักษณะเราไม่ได้แอบแอบซ่อนๆมีอะไรกันเราอยู่กันอย่างที่เขาเรียกว่ามีครอบครัวเพราะฉะนั้นการมีความสัมพันธ์ทางเพศแบบนั้นเราเรียกว่าสัมผัสรัก เป็นสัมผัสรักซึ่งจับต้องได้โดยภาษากายเป็นสัมผัสรักซึ่งคุณถ่ายทอดผ่านทางอวัยวะซึ่งใหญ่ที่สุดในร่างกาย แต่นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้แอบแอบซ่อนๆคุณหลบๆซ่อนๆคุณกลัวตั้งท้องคุณกลัวติดโรคคุณกลัวอะไรนะ เพราะว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างมีความสุขแล้วมันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาซึ่งชื่อว่าเอนดอร์ฟินเมื่อออกมาแล้วมันก็เหมือนฮอร์โมนตัวหนึ่งในสมองซึ่งมีชื่อว่าโดปามีนฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาเวลาคุณมีความสุข พอคุณเกิดความสุขปุ๊บคุณก็ผ่อนคลายครับหายเครียดนอนหลับฝันดีเราก็รู้นะครับว่าการที่เราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่แก่ชรานั้นเนี่ย ฮอร์โมนมันจะหลั่งมาตอนกลางคืนขณะนอนหลับสนิทในความมืดตอนประมาณ2ยาม เพราะฉะนั้นถ้าผ่านการมีกิจกรรมแบบนั้นที่มีความสุขคืนนั้นนอนหลับสนิทฮอร์โมนต่างๆซึ่งช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอของร่างกายฮอร์โมนซึ่งช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีฮอร์โมนเพศออกมาดีหน้าตาก็มีน้ำมีนวลผิวพรรณก็ดีระบบภูมิคุ้มกันก็ดีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีมีเพื่อนด้วยแบบนั้นจะอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวไหมครับ เป็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าแอบแอบซ่อนๆมีอะไรกันกลัวตั้งท้องประจำเดือนจะมาหรือเปล่าประจำเดือนมาหรือเปล่าเครียดเครียดสิวขึ้นเครียดไหมครับแบบนั้น เครียดก็เริ่มแก่แล้วเริ่มไม่มีความสุขแล้วเริ่มเป็นอะไรแล้วจะติดโรคมันนะเนี่ย หนองขึ้นมาแล้วตุ่มขึ้นมาแล้วตายแล้วอะไรขึ้นมาแล้วจะไปหาหมอหมอว่าอะไรเปล่าเครียดไหมครับ เครียดนี่ถ้าเกิดเรามีอะไรกันนี่พ่อแม่รู้เราโดนตีแน่เลยทำไงนะเครียดไหมครับ เพราะฉะนั้น เซ็กส์ ที่ดีก็อายุยืนยาวเป็นหนุ่มเป็นสาวเซ็กที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่ถูกเวลาผิดคนผิดที่เซ็กแบบนั้นก็จะกลายเป็นโรคเซ็กเสื่อมในอนาคตถูกต้องไหมครับ ครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศของเมืองเหนือครับบรรยากาศที่เราได้รับคำถามจากน้องๆนะครับที่โรงเรียนหอพระแห่งนี้นะครับก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่กับลูกซึ่งจะสมานฉันท์ซึ่งกันและกันสำหรับครอบครัวซึ่งจะมีความสุขและเราต้องรู้ครับเพศศึกษานั้นเป็นรากฐานของการศึกษาทางเพศและไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับก็เป็นเพื่อนครับทุกคนครับเพื่อที่จะไขปัญหาลับนั้นให้กระจ่างในทางที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เมื่อไม่นานมานี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยถึงการพบเชื้อ HPV ไวรัสสายพันธุ์ 16 และ 18 ที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก อาจเป็นสาเหตุของผู้ป่วยมะเร็งช่องปากในประเทศแถบสแกนดิเนเวียถึงร้อยละ 30-40 เชียวนะครับ ซึ่งการติดต่อไวรัสชนิดนี้ทางหนึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ทางปากนั่นเอง แม้การวิจัยจะไม่พบเชื้อไวรัสนี้ในมะเร็งช่องปากของผู้ป่วยไทย แต่ก็อย่าละเลย หันมาเอาใจใส่เรื่องพฤติกรรมทางเพศ ตัดสาเหตุของโรคร้ายโดยการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง ก่อนมีกิจกรรมรัก กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะครับ
This close to you, my dear. Tell me what it means.
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับทุกปัญหาวิกฤตชีวิตคู่นะฮะต้องกู้วิกฤตด้วยการพิชิตปัญหานะครับมีคำถามใดก็สามารถติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญของชูรักชูรสได้นะครับวันนี้เรามีผู้ชำนาญการในการแก้วิกฤตในเรื่องของสัมพันธ์รักและเซ็กส์นะครับคุณหมอแดนหรือนายแพทย์กัมปนาทตันสิถบุตรกุลวันนี้เป็นคิวของคุณหมอแดนสวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดี
สวัสดี
แดนครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับทุกคำถามที่รับการคัดเลือกนะครับจะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับชีวิตคู่อยู่อย่างไรถึงปลายฟ้าเป็นผลงานของคุณหมอพรรณพิมลและคุณหมอต้อของเรานั่นเองนะครับ
ฉบับแรกนี่มาจากชายหนุ่มที่เริ่มสงสัยในรสนิยมทางเพศของตัวเองค่ะบอกว่าเป็นคนชอบดูผู้หญิงสวมใส่ชุดว่ายน้ำวันพีชโดยเฉพาะภาพมาจากหนังสือพิมพ์วารสารต่างๆ ดูแล้วทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นมา ยิ่งผู้หญิงที่สวมใส่เครื่องแบบนักเรียนของสถาบันต่างๆนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนชั้นม.ต้นและม.ปลายเนี่ยชอบโดยเฉพาะต้องใส่กระโปรงนักเรียนสีน้ำเงินกรมท่าแบบที่เป็นผ้ามันด้วยละเอียดมาก
ครับ
แหมเจาะจงมากนะครับ
นะคะ <laughs> ซึ่งบางครั้งเนี่ยเอามาเขียนเป็นบทรัก คือพูดง่ายๆว่ามาทำหนังสือปลุกใจเสือป่าแบบส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็เลยอยากทราบว่าไอ้การระบายอารมณ์ที่ถูกต้องเนี่ย คือวิธีอย่างนี้เป็นการระบายอารมณ์ที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ อาการของผมนี่เป็นความผิดปกติทางจิตหรือไม่จะเป็นอันตรายไหมครับ บางครั้งก็รู้สึกผิดบาปขึ้นมาเหมือนกัน บางทีก็เกิดความสับสน คุณหมอช่วยชี้แนะให้ด้วยครับ
โอ้ครับ
ครับโอ้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าระบายอารมณ์นะครับ <laughs> เขาเรียกว่ากระตุ้นอารมณ์มากกว่านะครับแต่ว่าฟังดูแล้วเนี่ย ถามว่าเป็นธรรมชาติของผู้ชายหนุ่มที่เป็นอย่างนี้ไหมจริงๆก็เป็นได้นะครับจะถามว่าเป็นความผิดปกติหรือเปล่าอาจจะต้องดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งสมมติว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยโอเคอาจจะมีอายุในสมมติว่าสัก
อืม อือฮึ
20-30 อย่างเงี้ยแล้วมาชอบเด็กเล็กๆมากๆมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเด็ก
ค่ะ
โอ้
ม.ต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอายุห่างกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
อันนั้นถ้าสมมติว่าอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะของพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศชนิดหนึ่งก็คือ
อาอืม
เพโดไฟนะฮะ
pedophilia อย่างเงี้ยนะครับก็คือ
ครับ
อืม
ชอบเด็ก
ชอบเด็ก
นะครับแต่ถ้าสมมติว่าดูเฉยๆแล้วก็กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกแต่ว่ายังมีเพศสัมพันธ์ตามปกติทั่วๆไปอย่างที่คนทั่วๆไป
อืม
อืมกับผู้หญิงในวัยใกล้เคียงกับตัวเอง
เขาทำกันก็คือ ในวัยใกล้เคียงกันอันนั้นก็อาจจะไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากนัก
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ย เอามาเขียนเป็นบทอะไรต่างๆก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการเขียนแล้วพออ่านแล้วมันทำให้เกิดความตื่นเต้น
อืม
กระตุ้นความรู้สึก
เหมือนกระตุ้นอารมณ์ตัวเองไปในตัว
ใช่ครับ ซึ่งถามว่าผิดปกติไหมจริงๆก็ในความเห็นยังไม่คิดว่าผิดปกติอะไรมากมายถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
บางทีเรามีอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับคนในวัยเดียวกันแล้วมันบ่อยๆเข้ามันก็อาจจะเบื่อไม่มีรสชาติก็อาจจะเป็นการเพิ่มรสชาติโดยที่เราไม่ได้ไปพรากลูกของใครหรือว่าไป
อืม
อือฮึอือ
พรากผู้เยาว์อะไรอย่างนี้นะครับ
อาครับ
ค่ะ
อันนั้นอาจจะไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากนัก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำซ้ำๆบ่อยๆอันนี้ก็คงจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าคนเราพอทำซ้ำๆมันก็เกิดความเคยชิน
อืม
แล้วก็อยากจะทำอีกอย่างเช่นคนที่หมกมุ่นในเรื่องของการดูเว็บโป๊บ่อยๆ
ค่ะ
หรือว่าดูภาพแบบนี้บ่อยๆเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็จะคิดแต่เรื่องแบบนี้ซึ่ง
มันมี
ครับ
วิธีบอกไหมคะว่าเอ๊ะเราชักจะหมกมุ่นไปมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเรื่องเพศเนี่ย
เออ มีสัญญาณบอกใช่ไหม
ค่ะ
ครับเพราะมันจะเราสังเกตจาก เวลาส่วนใหญ่ที่เราใช้ไปเนี่ยนะ
อ๋อหมด
ค่ะ
ครับว่าส่วนใหญ่เราหมดไปกับเรื่องแบบนี้ซะเยอะ
ไปกับอะไร อืม
ซึ่งจริงๆความรู้สึกของคนเราเนี่ยเวลามีความรู้สึกทางเพศเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาบางทีเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เราต้องวนอยู่กับเรื่องตรงนี้
อืม
อยู่ตลอดเวลาเลยแล้วมันก็เหมือนกับมีการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ซึ่งร่างกายมันก็จะอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยมัน
ครับ
อืม <chuckles>
ทำให้เราไม่มีเวลาไปสนใจที่จะทำงานอย่างอื่น
ค่ะ
นะ
อืม
อือฮึ
ครับจริงๆอาจจะไปออกกำลังกายหรือว่าแบ่งเวลาไปทำงานอย่างอื่นบ้างก็จะช่วยได้เยอะ
ครับ
อืมจะมีความเสี่ยงอีกอันหนึ่งนะคะ
นะ ครับ
สมมุติเกิดมีใครมาเห็นบทความที่เขียน
ครับ
อาจถูกเข้าใจผิดได้ง่ายคือ
อ้อ
ครับ
เวลาคนอื่นมาอ่านเนี่ยโอกาสที่นะที่จะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะคนนี้ทำไม
ครับ
อืม
ถึงเขียนเรื่องอย่างงี้อะนะคะอันนี้เป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเหมือนกันอะนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
บางคนหน้าตาดูแบบเป็นผู้บริหารทำงานอะไรดีแต่ว่าบางทีเราก็มีโลกส่วนตัวของเราเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นการเขียนหรือว่าแม้กระทั่งการถ่ายคลิปวิดีโอหรืออะไรที่เป็นการกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าคิดว่าไม่สามารถระวังได้ดีเนี่ยอย่าทำดีกว่า
ไปต่อกันที่คำถามจากทางโทรศัพท์นะคะสายของคุณมุกค่ะคุณมุกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูมีลูกสาวอายุ18นะคะเขาไปเที่ยวกับเพื่อนเสร็จแล้วไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งตอนหลังมาจับได้ว่าเขาไปมีเซ็กกันนะคะผู้ชายคนนี้เขาเกย์อะค่ะคือเขาไม่ได้เรียนหนังสืออะค่ะ
อ๋อเป็นเด็กเกเรครับ
อืม
แล้วสักยันต์ทั้งตัวเลยอะค่ะคือหนูเนี่ยอยู่กับลูกตามลำพังสองคนก็คือหนูแยกทางกับสามีตั้งแต่17ปีแล้วอะค่ะหนูจะทำยังไงกับลูกของหนูดีคะว่าลูกหนูไม่เคยไปไหนตามลำพังเลยเสร็จแล้วมาเป็นอย่างนี้ยค่ะหนูเสียใจ
อืม อ๋อ
อืม
มากค่ะ
เป็นเรื่องที่เคยเจอมาแล้วนะครับแล้วก็เคยมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยพามาปรึกษา
ค่ะ
นะครับตอนนั้นตัวเองก็อาจจะยังงงๆสับสนอยู่เหมือนกันว่าจะช่วยยังไงคือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นหมอส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าข้างคุณพ่อคุณแม่แล้วเห็นใจฟังจากคุณมุกเนี่ยก็เห็นใจแต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้จะไม่เข้าข้างนะครับ
อืม อืม
แต่ต้องเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อันที่หนึ่งลูกก็ไม่ใช่เด็กละก็เข้าสู่วัยรุ่นตอนกลางๆจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับ17-18เนี่ยอันที่สองคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าลูกอยู่ในช่วงเวลาของความหลง
ความหลง
นะครับ ความหลงแน่ๆนะครับเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันไม่นาน
อืม
อืม
แล้วก็ยอมไปมีอะไรกับเขาอันนี้หลงแน่ๆคงไม่ได้เรียกว่าความรักหรอก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลงในช่วงเวลาที่เขาเป็นความหลงเนี่ยเขาคงไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นต่อให้คุณแม่ไปบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้สักยันต์อะไรเขาก็ต้องหาเหตุผลมาอ้างแต่ถ้าสมมุติว่าเรายังอยากจะดูแลลูกอยู่เนี่ยอาจจะต้องใช้ลักษณะของการประคับประคองดีกว่าเช่นถ้าเขามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะต้องสอนให้เขาป้องกันตัวเองอย่างไรจะไปบอกว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์เนี่ยบางทีเราอาจจะรับรู้ว่าเขาไม่มีเพศสัมพันธ์ในสายตาของเราเขาก็อาจจะแอบไปมีกันอีกก็ได้เพราะเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
โอ้ อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าจริงๆถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่อยากจะให้เกิดเรื่องนี้ไหมเราคงไม่อยากให้เกิด
อืม
แต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ค่ะ
นั้นทำอย่างไรที่ทำให้สัมพันธภาพระหว่างแม่กับลูกเนี่ย ยังดีอยู่ไม่สั่นคลอนมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้ลูกพอไว้ใจเราได้บ้างเวลาเกิดลูกมีปัญหาซึ่งผู้ชายคนนั้นอาจจะไว้ใจได้หรือไม่ไว้ใจได้ก็แล้วแต่ลูกจะกลับมาหาเราถ้าเกิดวันนั้นที่เขามีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เราไปคัดค้านเขาเขาคงไปแล้วก็เตลิดเปิดเปิงอาจจะไปมีคนอื่นต่อหรือว่าอาจจะเสียผู้เสียคนมากกว่านี้ก็ได้
อืม
นะครับแต่ยังไงก็คิดว่าถ้าผู้ชายคนนั้นยังไม่เห็นไม่ออกลายเนี่ยนะครับก็คงต้องให้โอกาสอย่างที่ลูกบอกก็ค่อยสังเกตพฤติกรรมค่อยๆดูกันไปก่อน
อืม อืม
แต่เราจะประคับประคองอย่างไรอันที่หนึ่งให้เขายังเรียนหนังสือได้
ครับ
ค่ะ
อันที่สองคือว่าถ้าเขาเรียนผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเช่นเขาสามารถบรรลุนิติภาวะได้ 18-20 ปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าในความเห็นคิดว่าน่าจะสัก20นะครับน่าจะดีกว่าหลังจากนั้นเขาก็คงต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาเองแล้วล่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเอายังไงให้จบมัธยมให้ได้ก่อน
อือฮึอือฮึ ค่ะ อืม
ครับ
นะครับอาจจะเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งหมอก็มีประสบการณ์แบบนี้นะครับแล้วบางทีเราก็หลงทางไป เข้าข้างคุณพ่อคุณแม่บางทีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนพยายามจะบังคับลูกกะเกณฑ์ให้ลูกเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการพอไม่ได้ปุ๊บเริ่มมีอารมณ์ละที่เคยเจอมาคุณแม่เนี่ยตบหน้าลูกเลย นะครับเพราะฉะนั้นลูกก็รู้สึกว่าไม่ผูกพันกับที่บ้าน
อืม
ครับ
พยายามจะหนีออกจากบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังสามารถดึงความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ได้แล้วก็
อืม
คืออาจจะต้องยอมบ้างแล้วก็อะไรที่มันมากเกินงามอันนั้นเราก็ต้องเตือนไม่ใช่ว่าปล่อยทั้งหมดหรือว่าไม่ยอมทั้งหมดเลยอันนี้ก็คงไม่ใช่มีอีกคำแนะนำหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากให้เขาอยู่ในสายตาก็ลองบอกไปเลยนะครับว่าเอ๊ะว่างๆก็พาแฟนมาให้แม่เจอบ้างสิ
อือฮึ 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 คือคบกันให้แม่เห็น
เออ
ให้พ่อแม่เห็น
เลยมาพิสูจน์คล้ายๆเนาะบอกลูก
ใช่ บางครั้งเนี่ยผู้ชายอาจจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับบางทีอาจจะมีพฤติกรรมเกเรหรืออะไรเนี่ยแต่พอได้เข้ามาที่บ้านเนี่ยผู้ชายเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะที่บ้านก็เหมือนกับพอจะยอมรับเราได้บ้างบางทีเขาก็อาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาได้บ้างเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าถ้าเรามองเขาในสายตาที่ไม่เป็นแง่ลบจนเกินไปเนี่ยบางทีอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ต่อต้านเรามากนัก
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านตั้งป้อมที่จะต่อสู้ต่อต้านกับเขาเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็คงไม่เข้ามาหรอก
อืม
นะครับแล้วคิดว่าเขาจะยอมออกจากลูกเราเราไม่มีทาง
อืม
นะครับทุกต่างฝ่ายต่างก็เอาชนะซึ่งกันและกันแล้วคนที่อยู่ตรงกลางก็คือลูกเนี่ยก็จะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องระวัง
อืม
คิดในแง่ดีคุณมุกก็ยังโชคดีนะครับที่ยัง รู้ความจริงก่อนที่จะสายเกินไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะคะ
ยังมีเวลาครับคุณมุกค่อยๆคิดค่อยๆนะเจรจาอย่างที่คุณหมอแดนแนะนำขอบคุณคุณมุกมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณหมอมาก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแดนเป็นอย่างมากเลยครับนะขอบคุณครับคุณหมอแดนครับ
ค่ะ
นะฮะก่อนจากกันครับมีคำพูดในงานมงคลสมรสนะครับของมนุษย์ล้อ <laughs> คุณกฤษณะ
<chuckles>
ไชยรัตน์นะครับ ชีวิตผมต้องออกแบบเองเพื่อให้ความพิการของผมสามารถอยู่ร่วมกับคนปกติได้เหมือนคนธรรมดาแตกต่างกันเพียงผมมีล้อนำทางเรื่องสุขภาพร่างกายไม่ใช่ปัญหา นะฮะกลับไปคิดนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าจากชูรักชูรสวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร